อ่ะ
ความรักให้
เข้าเรื่องราวของหัวใจบ้าง
สักนิดนึง
อ่ะครับถึงเรื่องนี้คู่รักทรงอิทธิพล
ค่ะอ่ะ
ครับผม
อ่า ฉายา
รู้สึกไงบ้างคะ
ขอบคุณสำหรับตำแหน่งนะครับ
คู่รักทรงอิทธิพลเลยค่ะ
ครับก็ดีใจครับผมดีใจแน่นอนอยู่แล้วครับที่ สุดท้ายแล้วเวลาเรา อยู่กับพี่เขามันก็ happy เนาะแล้วถ้าเกิดไอ้ความ happy ตรงนี้มันอย่างที่ผมเคยพูดไปมันสร้างความ happy ให้กับใครหลายๆคนได้แล้วก็รู้สึกยินดีอยู่แล้วครับ
เราคิดว่าคู่เราทรงอิทธิพลไหมคะ
อะไรนะฮะ
ทรงอิทธิพลไหมคะ
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ต้องให้ทุกคนเป็นคนตัดสินแล้วกันครับ
ใช้คำว่าคู่รักได้แล้วใช่ไหมเขาใช้คำว่าคู่รักเรารับไหมคำ
อะไรนะฮะ คู่รักใช่ไหมครับ เรารักแน่นอนครับผมแต่ก็ครับผมใช้คำว่าคู่รักก็ได้เหมือนกันแต่
เออ
ไม่ติดใช่ไหมครับสำหรับตัวนนท์
ไม่ติดแน่นอนครับไม่ติดแน่นอนครับแต่รบกวนไปถามพี่เขาด้วยครับผม
เออ
แสดงว่าตอนนี้พูดว่าเป็นแฟนได้เต็มปากไหมคะ
ค่ะ
ยังไม่ใช้คำว่าสถานะเป็นแฟนเหมือนเดิมครับผมแต่ว่ายังเหมือนเดิมครับทุกอย่างไปในกำลังไปในทิศทางที่ดีครับ
หวานไม่ตกนะคู่เรา
ค่ะอ่ะ
ยังไม่ตกครับ
อืม
ที่หมอช้างบอกว่าเมษายนแต่งแล้วจะดีแล้วหนูบอกว่าจริงๆแล้วมันเร็วไป
ผมมองว่าอันนั้นก็อาจจะเร็วเกินไปสักนิดนึงครับผมคือเราก็ไม่ได้อยากให้ช้าเกินไปแต่ก็ไม่ได้อยากให้เร็วเกินไปจนรู้สึกว่ามัน ยังไม่ได้ดูดีๆกันเลย
ไม่ได้เตรียมเลย
ตอนที่เขาทักตกใจว่านนท์ที่บอกว่าเมษาปีหน้าเลยต้องดีเพราะมันเป็นดวงหนุนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ผมมองว่ามัน การแซวๆมากกว่าครับซึ่งถ้า
เออ
ก็เป็นแนวทางสำหรับคู่อื่นละกันที่รู้สึกว่าใช้เวลากันมาเหมาะสมระยะหนึ่งแล้วก็ถือว่าเป็นแนวทางสำหรับ คู่เหล่านั้นไปนะครับแต่สำหรับ คู่ของผมกับพี่เขาเนี่ยอาจจะยังต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงนะครับ
นิดนึง
สักพฤษภา
<laughs> นิดเดียวเอง
เดี๋ยวเมษาเป็นพฤษภา
<laughs> ครับ ครับก็เดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตเพิ่มเติมแน่นอน
ส่วนตัวมีความเชื่อไหมครับเกี่ยวกับใครทักอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยเราก็ไปทำบุญหรือแก้ตามอะไรมีความเชื่อไหมสำหรับตัวนนท์อะไรอย่างเงี้ย
ความเชื่อในเรื่อง
หมายถึงว่ามีเวลามีคนหมอดูมาทักอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อเรื่องหมอดูเรื่องอย่างนี้ไหม
อ๋อ
เออ
ไหวแน่
ผมว่าคือส่วนตัวผมเป็นศาสนาคริสต์เนาะเราก็จะ
อ๋อ
ฟังไว้เพื่อความสบายใจครับ
อ๋อฟังหูไว้หู
ค่ะ
ผมแต่ว่าถ้าเกิดอันไหนเป็นลบ เราก็จะ ก็ฟังไว้เหมือนกันเป็นถือว่าเตือนเอาไว้เตือนใจมากกว่าครับผมแต่คงไม่ได้แบบโห
ได้คุยกับ
ฉันต้องทำอย่างนี้ตามเหล่านี้อะไรเงี้ยครับ
เออเออ
ค่ะ
ได้คุยกับพี่แอฟบ้างไหมครับอยู่ดีแบบว่าโอ้มีหมอดูมาทักว่า ถ้ามีข่าวดงข่าวดีพี่แอฟว่าไงบ้าง
จะแต่งแล้วคนเชียร์เหลือเกิน
เขาเห็นด้วยกับผมอยู่แล้วครับเรื่องความแบบเอาถ้าเมษายนนี้มันก็คงจะเร็วเกินไปนะครับเพราะว่าสถานะเราก็ยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนเลยนะครับทุกอย่างมันก็เลยต้องให้มัน
อ๋อ เร็วไป อืม
ดูให้เหมาะสมกว่านี้ก่อนนะครับ
มันยังมีความเขินอายไหมครับที่คนยังจับตามองเวลาจะไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความหวานอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ผมมองว่า ผมมองว่าเวลาเราไปไหนกับพี่เขาเรามีความสบายใจนะครับยิ่งเราพูดกับทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต้องปิดบังอะไรนะครับก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันกดดันอะไร
อย่างที่ผ่านมาขออนุญาตถามไป ร่วมทำบุญกับครอบครัวพี่แอฟทำบุญ100 วันคุณพ่อเ
ใช่ครับ
ค่ะ
ป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศได้เจอครอบครัวของเขา
ก็มันก็จะมีความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ไม่ได้หวือหวาอะไรอย่างที่เห็นในภาพเลยก็จะมีตัวพี่หมีนะครับพี่เปิ้ลเป็นผู้จัดการพี่แอฟนะครับแล้วก็ตัวพี่แอฟแล้วก็น้องปีนะครับแล้วก็
อืม
พวก ผู้ใหญ่ที่ทางพี่แอฟดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นกันเองมากๆนะครับแล้วก็ทำบุญเสร็จก็กินข้าวพูดคุยอะไรกันครับผม
อืมก็ถือว่าอบอุ่นสบายใจได้เลยเขาให้
อบอุ่นครับสบายใจ
แล้วก็มีกิจกรรมที่พี่สาวกับน้องสาวเราไปทำกับแม่แอฟแล้วก็น้องปีด้วย
ครับใช่ๆก็ บินกลับมาวันที่3เนาะแล้วก็เลยเตรียมของขวัญไว้แล้วแหละวันที่4ก็เลยชวนไปกินข้าววันเกิดแล้วก็ คืออย่างที่ทุกคนรู้แหละผมชอบเล่นบอร์ดเกมเนาะแล้วเผอิญร้านบอร์ดเกมมันอยู่ใกล้กับร้านอาหารพอดีผมก็เลยชวนน้องปีกับพี่แอฟเขาเล่นบอร์ดเกมไปด้วยแล้วก็เลยจัดเซอร์ไพรส์วางของขวัญไว้แล้วก็
อืม
เข้าไปให้เซอร์ไพรส์น้องปีครับ
ถือเป็นครั้งแรกที่เขาได้เจอกันได้ทำกิจกรรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไหมคะหรือว่ามีแล้ว
ทางครอบทั้งสอง
กิจกรรมอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกครับก็จริงๆเคยมี เล่นด้วยกันมาแล้วแต่ครั้งนี้ก็คือเหมือนเล่นด้วยกันอีกแต่ก็จะเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดครั้งแรก
อืม
เป็นการลงภาพครั้งแรกว่าแบบว่าเออสนิทกันนะ
ทุกคน ใช่ ใช่ครับใช่
คนแซวเยอะไหมครับ
ก็ ผมว่ามันก็มีบ้าง
เออ
ครับ
ชินยังไงเพราะเพื่อนพวกเพื่อนดาราเพื่อนพี่แอฟอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีการแซวโดยเฉพาะพ่อหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบต้องนนกุลนนกุลอะไรอย่างเงี้ยมีคำถามในรายการเรียก
ก็ ผมรู้สึกยินดีมากกว่าเพราะว่าหลังจากไม่ว่าเราจะแซวอะไรกันหน้ากล้องเนาะพอเสร็จแล้วเขาก็จะพูดว่าแบบยินดีด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะอย่างเงี้ยทุกๆคนเลยแล้วเราก็รู้สึกยินดีมากๆครับ
อ่า ยินดีเหมือนไอ้นี่เลยเนาะเหมือนว่าเราจะมีข่าวดีเลยเนาะ
จะแต่งแล้วอะไร
หวังว่าครับหวังว่า
เออ
ก็คือน้องนนท์สนิทกับน้องปีเยอะ
ครับคือต้องพูดอย่างนี้ละกันเราเพิ่งได้รู้จักกับทางพี่เขาและน้องปีได้ไม่นานเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ที่เราสัมผัสได้มากๆเลยเป็นข้อเท็จจริงเลยคือน้องปีเขาเข้าได้กับทุกคนจริงๆส่วนตัวเราก็ ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่หรอกว่าเราสนิทกับน้องปีที่สุดหรือยังอันนี้ก็ต้องอาจจะให้น้องปีมาพูดเองนะครับแต่ว่าพอเขา
นี่เออ
friendly กับทุกคนเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อดีเป็นอัธยาศัยที่เอ้ยไม่ใช่สิเป็นบรรยากาศที่เรารู้สึกดีดีมากๆที่เวลาเราได้อยู่กับน้องเขาหรือว่าพี่เขาด้วยกัน
ค่ะมีให้คำปรึกษาอะไรไหมคะแบบพูดคุย
คำปรึกษา
อย่างเช่นแบบเดี๋ยวน้องปีจะออกอีเวนต์พรุ่งนี้วันเด็กแล้วอะไรเงี้ยค่ะเออได้แบบคุยกับพี่แอฟไหมว่าเออน้องปีจะออก
ครับ โอ้
ยังไม่ทราบ
ยังเลยครับยังไม่ได้คุยเรื่องนี้
แล้วมีแผนไปแบบฉลองวันเด็กให้น้องปีอะไรอย่างเงี้ยมีนัดกันมาบ้างไหม
อันนี้ยังเหมือนกันครับยังเดี๋ยวต้องคุยกับพี่เขาอีกทีครับเพราะเหมือนตัวพี่เขาก็อาจจะมีงานใดๆประปรายครับผม
อืม
ค่ะเห็นพี่แอฟล่าสุดเล่น
ช่วงนี้ก็คือ
TikTok แล้วอะไรเงี้ยค่ะเออ
อ่า
ครั้งแรก
เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้เราบิวเหรอคะ
ไม่บิวไม่บิวคือผมเคยบิวไปแล้วฮะบิวตั้งแต่สมัยตอนถ่ายหารักด้วยใจเธอด้วยกันแล้วว่าเฮ้ยพี่เปิดสิครับคนน่าจะรอดูพี่เต้นอะไรอย่างนี้เยอะนะแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับอยู่ๆ
เออยังไง
วันนี้พี่เขามาเปิดผมก็แอบงงเหมือนกันว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่ก็ดีครับถือว่า ตามเทรนด์ทันสมัยครับผม
เออ
มีชวนกันเต้นไหมคะ
แล้วแม่ ใช่
อะไรนะ
มีชวนกันเต้นไหมคะ
แต่คนรอลุ้นแบบมาเต้นด้วยกัน
ใช
คอ่นเท
จะมี
เพราะว่าน
นต์
ไหมครับ
นท์ก็เต้นบ่อย
เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับผมก็ยังไม่แน่ใจครับผม
ค่ะหลายคนแซวบอกว่าถ้าจะทำคอนเทนต์เนี่ยทำไมแบบบอกว่าแม่แอฟควรจะมาพี่แอฟควรจะมาหานนท์ถ้าจะทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อก็
มาปรึกษา
มาปรึกษา
ยินดียินดีอยู่แล้วครับยินดีอยู่แล้วครับก็มาเลยครับพี่เดี๋ยว
ค่ะ ถ้าวิเคราะห์พี่แอฟควรทำคอนเทนต์อะไรคะใน TikTok ให้วิเคราะห์หน่อย
อืม
พูดคุยหรือว่า
ก็เต้นกับผมก็ได้ครับหรือว่าก็เต้นอะไรง่ายๆเหมือนผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมกับพี่เขาจะเหมือนอย่างหนึ่งคือ
เออ
ก็เต้นแบบง่ายๆได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าจะไปเต้น cover แบบฟุบฟับอาจจะไม่
ไม่แน่นะอาจจะแบบ
ไม่ได้ฝึกมาครับผม
คิดว่า skill พี่แอฟก็คือให้100%ให้เท่าไหร่คะในการเต้น
เต้นแบบผมใช่ไหมฮะเต้นแบบผม100%แน่นอนครับผมใช่เพราะว่ามันมีคลิปหนึ่งที่ผมเคยเล่นกับพี่เขาก็พูดรอบเดียวพี่เขาก็ทำได้เลยนะครับไม่ได้ครับผม
อ๋อ ค่ะเนาะขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ับ